ชาวบ้านแสนสุขหมู่ 3 ตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อหนองคาย รวมตัวกันจำนวนกว่า 20 หลังคาเรือนนะเข้าพบทหารกองกำลังรักษาความสงบประจำจังหวัดหนองคายเดือดร้อน หลังที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะ เขาบอกว่ายังไม่มีไฟฟ้าใช้นานกว่า 10 ปีนะฮะหลังจากไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่ารับการเหลียวแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะนายสมเพชรกุลสุวรรณผู้ใหญ่บ้านแสนสุขหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านว่านนะฮะพร้อมด้วยชาวบ้านที่เดือดร้อนจำนวนกว่า 20 หลังคาเรือนนะฮะเข้าร้องเรียนต่อร้อยเอกจรุนสุวรผู้บังคับกองร้อยรักษาความสงบที่ 1 กองกำลังรักษาความสงบประจำจังหวัดหนองคายกรมทหารราบที่ 13 ร้อยตำรวจตรีประยูรแสงนานะครับ เฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 นะครับว่าได้รับความเดือดร้อน ไม่มีไฟฟ้าของรัฐใช้มานานกว่า 10 ปีแล้วนะฮะ จึงเดินทางมาพร้อมด้วยผู้สื่อข่าวเข้าตรวจสอบพบว่าชาวบ้านเดือดร้อนนั้นเป็นชาวบ้านแสนสุขหมู่ที่ 3 ซึ่งย้ายมาจากบ้านแสนสุขประมาณ 2 กิโลเมตรนะฮะมาอยู่ตามสวนเพื่อทำกินนะฮะเนื่องจากในหมู่บ้านไม่มีที่ปลูกสร้างบ้านนะฮะ จนเกิดเป็นชุมชนกระจัดกระจายกันอยู่นะครับไม่ห่างกันนักโดยปัจจุบันนี้ชาวบ้านต้องใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าใช้เอง ในขณะที่ถนนนะครับมีการลาดยางผ่านหมู่บ้านแต่พบว่าไม่มีไฟฟ้าใช้และทราบว่าชาวบ้านได้ทำเรื่องขอขยายเขตไฟฟ้าผ่านทางอบต.บ้านว่านนะฮะแต่ยังไม่มีความคืบหน้าเลยครับ ชาวบ้านรายหนึ่งนะฮะกล่าวว่าตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากทีเดียวจากการที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับมาร่วม 10 ปีทีเดียวโดยไม่มีหน่วยงานใดมาเหลียวแลเลยนะฮะในตอนค่ำคืนนะฮะกลางคืนต้องใช้เครื่องปั่นไฟใช้เองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะเคยร้องเรียนไปยังอบต.นะครับสจ.และสส.เรื่องก็ไม่มีความคืบหน้าจึงมาร้องต่อทหารนะครับที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนช่วยประสานงานให้กับหน่วยที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือด้วยนะครับ ทางด้านนายประภาส คลังชำนาญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านว่านกล่าวว่าสำหรับชาวบ้านแสนสุขหมู่ที่ 3 ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นั้นนะฮะเนื่องจากไฟฟ้ายังไม่มีการขยายไฟฟ้าแรงสูงออกมา ซึ่งทางอบต.มีงบประมาณที่ไม่เพียงพอ ไม่สามารถดำเนินการได้นะฮะแต่ได้ให้ประชาชนที่เดือดร้อนทำเป็นโครงการเสนอต่ออบต.อีกครั้งหนึ่งนะครับอบต.จะได้ดำเนินการขอขยายเขตไฟฟ้าไปยัง สำนักงานไฟฟ้าอำเภอท่าบ่อเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนต่อไปด้วย